ตอนนี้เราไปซื้อของเสร็จแล้วนะครับ
อ่า วันนี้ที่จอดรถของของชามหรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่ของ
ปารา
พาราก้านะคล้ายๆครับ
ปาราก้ายี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เดี๋ยว เตรียมเหรียญก่อน เหรียญฮะ จริงๆ ตู้บอกว่ารับห้าร้อยนะ แต่เขียนมาว่าตอนนี้ไม่รับเหรียญห้าร้อยแบบใหม่แสดงว่าถ้าแบบเก่าอาจจะรับนะครับ
อันนี้ enter your space number ที่จอด
อ่า อ่าเบอร์ยี่สาม
ยี่สิบสาม กดปุ่มขาวๆเพราะว่าสีมันลอกแล้วค่ะ
อืม
สีไอ้ปุ่มเหลืองมันลอกเขาให้กด ปุ่มกระดาษ
สี่ร้อยเยนนะครับ
สี่ร้อยเยน รู้ซิมีเหรียญหรือเปล่า
มีหรือเปล่าเมื่อกี้ไปซื้อของมา มีถึงไหมนะ
ก็ยังมีทอน สี่ร้อยพอดีหยอดไปเลย
หนึ่ง
สองสาม
สอง
สี่
สาม สี่
หยอดไปเลยครับ จ่ายเรียบร้อยแล้วก็เขาจะให้ใบเสร็จมา นี่แล้วก็เอาลงแล้วนะฮะ เขาจะเอาลงให้